นี่คือผลงานการสร้างบ้านจากบริษัท Thanphat ได้บ้านสวย ตรงปก ฟังก์ชันครบ ใครที่มีแผนจะสร้างบ้านกด save และแชร์คลิปนี้ไว้ได้เลย วันนี้เราพามาชม CT077-TP บ้านพักอาศัย 2 ชั้น สไตล์โมเดิร์น เน้นการตกแต่งที่ตอบโจทย์ลูกค้า ทั้งเรื่องของโทนสีและฟังก์ชัน เพื่อให้ลูกค้าได้บ้านที่ถูกใจมากที่สุด
สำหรับบ้านหลังนี้ใช้งบประมาณก่อสร้างเพียง 4.74 ล้านบาท พื้นที่ใช้สอย 365 ตารางเมตร 4 ห้องนอน 5 ห้องน้ำ ภายนอกยังสวยขนาดนี้ เข้าไปชมภายในกันเลย
ภายในห้องรับแขกนะคะ ลูกค้าก็ได้มีการให้ทางเราตกแต่ง built-in ให้ด้วย ก็จะมีในส่วนของตู้โชว์ที่สามารถวางของตกแต่งสวยงาม และคอนโซลทีวีค่ะ พื้นที่โถงกลางบ้านตรงนี้ออกแบบให้เป็น double space จัดให้เป็นโซนอาหาร มีประตูที่เชื่อมกับภายนอกให้ด้วย ตรงนี้ถ้าจัดสวนน่ารักน่ารักก็จะช่วยสร้างบรรยากาศตอนทานอาหารได้ดีมากๆ ภายในครัวก็ใช้เคาน์เตอร์เป็นลักษณะตัว U บิวตู้ไว้เก็บของเก็บอุปกรณ์ต่างๆทำให้ห้องครัวเป็นระเบียบเรียบร้อยมากขึ้นค่ะ และทางซ้ายมือตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของห้องน้ำรับแขก ตรงนี้ลูกค้าก็ได้ทำการตกแต่งเองแทบทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นการเลือกสุขภัณฑ์และกระเบื้องค่ะ ชมชั้น 1 กันครบแล้ว เราไปต่อที่ชั้น 2 กันเลยค่ะ
ชั้น 2 จะมีทั้งหมด 3 ห้องนอน มาเริ่มกันที่ห้องนอนเล็กกันค่ะ
ออกแบบให้เป็นไทป์เดียวกัน ก็จะเป็นห้องนอนที่มีห้องน้ำในตัวมาให้ทั้ง 2 ห้องเลยค่ะ
ในส่วนของห้องนอน master ภายในห้องก็จะแบ่งโซนไว้ชัดเจน
สำหรับโซนห้องนอนก็เพิ่มความสวยงามด้วยเฟอร์นิเจอร์ built-in ตรงหัวเตียงและคอนโซลทีวี มีห้องน้ำในตัว และในส่วนของโซน Walk-in Closet ก็มีการ built-in ตู้ตัว U ด้วยเหมือนกันค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะ ชมบ้านกันครบทุกห้องแล้ว ถ้าอยากได้บ้านสวยตรงปกคุ้มค่าขนาดนี้ ต้องที่นี่เลย บริษัท Thanphat
วางระบบ CCTV อินเทอร์เน็ต บริการเขียนแบบ ออกแบบ และดำเนินการขออนุญาตก่อสร้าง บริการระบบกำจัดปลวก พร้อมโครงสร้างรับแรงแผ่นดินไหว รับประกันโครงสร้างนาน 5 ปี บริการหลังการเข้าอยู่ 1 ปี ท่านใดที่สนใจสร้างบ้านกับบริษัท Thanphat สามารถติดต่อเราได้ที่โทร 093-237-9009 หรือ Line ID Thanphat.Office บริษัท Thanphat